เจ็ด วิธีถนอมสายตาเยียวยาดวงตาให้แข็งแรง ปฏิเสธไม่ได้ว่าในชีวิตประจำวันของใครหลายคนต้องอยู่กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์ แทบจะตลอดทั้งวัน ทำให้มีการเพ่งและใช้สายตามากกว่าในอดีตมาก แถมแสงสีฟ้าจากสิ่งเหล่านี้ก็เป็นอันตรายต่อดวงตาอีกด้วย ซึ่งหากเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ย่อมทำให้เกิดปัญหาด้านสายตาตามมาในอนาคตอย่างแน่นอน วิธีถนอมสายตา หนึ่ง กระพริบตาให้บ่อยขึ้น เนื่องจากการกระพริบตาจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดวงตา จากการมีน้ำตามาหล่อเลี้ยง ส่งผลให้ดวงตาโฟกัสการมองเห็นได้ดีขึ้น และป้องกันอาการตาแห้งได้อีกด้วย สอง พักสายตา หากต้องจ้องหน้าจอบนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นเวลานาน ควรมีการพักสายตาจากหน้าจอทุก ยี่สิบ นาที ให้พักสายตาด้วยการมองออกไปไกลๆ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาที จะช่วยถนอมสายตาและลดอาการตาล้าได้ สาม ปรับความสว่างของห้อง ควรปรับแสงสว่างของห้องให้เพียงพอ และสอดคล้องกับแสงสว่างจากหน้าจอ เพื่อไม่ให้เกิดการสะท้อนหรือมีแสงจ้าเกินไป และควรเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ที่ช่วยลดการสะท้อนแสงจากหน้าจอด้วย สี่ ปรับความสว่างบนหน้าจอ ควรปรับแสงสว่างของหน้าจอบนอุปกรณ์นั้นๆให้เหมาะสม คือไม่สว่างเกินไป โดยเฉพาะหากห้องมีแสงสว่างน้อย เพราะความสว่างของหน้าจอยิ่งมาก ยิ่งส่งผลกระทบต่อดวงตามากขึ้น ห้า เลือกใช้แว่นตาในการถนอมสายตา เช่น ใช้แว่นตากรองแสงสีฟ้าที่ให้รู้สึกสบายตา และลดอันตรายจากแสงสีฟ้าที่ส่งผลกระทบต่อดวงตา หก ปรับขนาดของตัวอักษรให้เหมาะสม ไม่เล็กหรือไม่ใหญ่เกินไป จนทำให้ต้องเพ่งมอง การปรับขนาดจะช่วยทำให้สบายตามากขึ้น และไม่ต้องใช้สายตาในการเพ่งหน้าจอนานกว่าที่ควร เจ็ด รับประทานอาหารที่ช่วยบำรุงสายตา เช่น อาหารที่มีวิตามิน เอ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ผักใบเขียว แครอท เป็นต้น นอกจากการถนอมสายตาด้วยตนเองแล้ว เราทุกคนยังควรเข้ารับการตรวจสุขภาพตาเป็นประจำ เพราะจะช่วยให้ตรวจพบความผิดปกติ หรือพบโรคแทรกซ้อนโรคอื่น การพบโรคเร็วจะนำไปสู่การป้องกันและรักษาได้อย่างทันท่วงที มีโอกาสรักษาให้หายขาดสูงกว่า ทั้งยังเสียค่าใช้จ่ายน้อยกว่าการรักษาในระยะลุกลามอีกด้วย หากชอบคลิปดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามและแชร์ไปให้เพื่อนรู้กันด้วยนะครับ